สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศตุรกี มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Siccin สองพันสิบห้า บันทึกแห่งบาป เรื่องราวได้เล่าถึงครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่ง ที่ถูกจินสองตัวได้ตามรังควานพวกเขาแบบไม่หยุด จนสุดท้ายลูกชายในครอบครัวนี้ก็ถูกมันฆ่าตาย และหญิงผู้เป็นแม่ก็ค้นพบว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คืออดีตที่ตามมาหลอกหลอนพวกเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้ได้มีสมาชิกที่อาศัยอยู่ด้วยกันสามคน ผมขอแนะนำตัวพวกเขาก่อนเลยละกัน พ่อมีชื่อว่าเอสนัน ทำงานเป็นพนักงานเคาน์เตอร์ของโรงแรม ส่วนแม่มีชื่อว่าฮิกเรน ซึ่งเป็นแม่บ้านที่รับงานเย็บผ้าเป็นอาชีพเสริม และลูกชายตัวเล็กของพวกเขา ก็ได้มีชื่อว่าบีโร ตอนนี้ฮิกเรนก็ได้พาบีโรมานั่งเล่นของเล่นอยู่ในห้อง เพื่อรอให้เอสนันกลับมาจากที่ทำงาน และวันนี้ก็น่าจะเป็นวันพิเศษอะไรสักอย่างของพวกเขา เนื่องจากเอสนันได้มีของขวัญกลับมาด้วย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับ ขณะที่ฮิกเรนกำลังไปเตรียมชาร้อน จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงลูกของเธอร้องไห้ แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอผ่านไปสักพัก ก็มีเสียงอะไรบางอย่างได้ล้มลงที่พื้นอย่างแรง และสิ่งที่เธอได้พบเห็นนั้น มันก็ทำให้เธอแทบขาดใจ เนื่องจากมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ได้ล้มทับบีโร่ลูกชายของเธอเต็มๆ และเขาก็เสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุ ผ่านไปสามเดือน ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังทำใจไม่ได้นะครับ ฮิกเลนได้เอาผ้ามาเช็ดรอยตู้ที่กำแพง เพื่อที่จะลบล้างความทรงจำอันเลวร้าย ให้ออกไปจากจิตใจของเธอ ส่วนทางด้านของแอสนัน ก็มีแต่อารมณ์โมโห แอสนันเอาแต่โทษเธอ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด แถมยังหาว่าเธอบกพร่องทางหน้าที่ กล้าปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียว จนเกิดอุบัติเหตุ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้ความรักของพวกเขาได้เกิดรอยร้าว ไม่มีใครสนใจกัน ต่างคนต่างอยู่ แอสนันก็เริ่มจะไม่กลับบ้าน เขาเอาแต่กินเหล้าอยู่ที่ทำงาน และดูคลิปเก่าๆของลูก ส่วนฮิกเรนก็ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และเธอก็เริ่มจะเจออะไรแปลกๆนะครับ ขณะที่เธอไปเยี่ยมหลุมศพของลูกชาย เธอก็ได้เจอกับคนที่สวมชุดดำ กำลังยืนจ้องมองมาที่เธอ และแน่นอน คนพวกนี้ ก็คือวิญญาณของจินนั่นเองครับนั่นจึงทำให้ฮิกเรนไม่อยากจะอยู่ที่บ้านคนเดียวเธอจึงได้มาหาแม่ที่ต่างเมืองผมต้องขอบอกก่อนนะครับฮิกเรนได้มีแม่ที่อาศัยอยู่กับคุณยายและพวกเธอก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันตั้งแต่ฮิกเรนไปมีครอบครัวเป็นของตัวเองและฮิกเรนก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับคุณยายของเธอได้ฟังแต่เน็กมิเย่แม่ของเธอก็แอบได้ยินเรื่องราวพวกนี้โดยบังเอิญนั่นจึงทำให้เธอร้องไห้เสียใจ กับการจากไปของหลานชายสักพักฮิกเรนก็ได้ออกมาจากห้องและเธอก็พยายามจะติดต่อกับแอสนันเพื่อจะบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่เขาก็ไม่รับสายเธอสักทีจนอยู่มาวันหนึ่งฮิกเรนก็ได้ไปปรึกษาเพื่อนของเธอว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับบีโรมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเนื่องจากตู้เสื้อผ้าใบนั้นมันดูแข็งแรงและเธอก็มั่นใจ ว่ามันไม่สามารถล้มลงมาเองได้นั่นจึงทำให้เพื่อนของเธอได้บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลเขาสามารถบอกเรื่องราวพวกนี้ได้และฉันอยากให้เธอลองไปพบกับเขาวันต่อมาพวกเธอทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับและพวกเธอก็ได้พบกับหมอผีสายมุสลิมและหมอผีก็ได้เริ่มทำพิธีให้กับฮิกเรนเขาได้ให้เธอเขียนอะไรบางอย่างลงในกระดาษแถมยังเจาะเลือดที่ปลายนิ้วแล้วเช็ดไปที่กระดาษอีกด้วยจากนั้นหมอผีก็ได้เอากระดาษใส่ลงไปในแก้วแล้วเทน้ำตามลงไป และเขาก็ให้เด็กผมทองได้ดื่มมันใช่แล้วครับพิธีกรรมนี้คือการมองดูอดีตว่ามีอะไรได้เกิดขึ้นและเด็กผมทองก็เป็นตัวกลางในการสื่อสารกับโลกของวิญญาณและสิ่งที่หมอผีได้พบก็คือเรื่องราวบางอย่างของฮิกเรนที่มันร้ายแรงยิ่งนักเนื่องจากเธอกำลังตกอยู่ภายใต้มนต์ดำที่ยากจะหยุดมันได้และคนที่ทำมนต์ดำพวกนี้ก็ไม่ได้เก่งแค่คาถาอาคมเพราะพวกเขาต้องมีจิตใจที่มืดดำถึงจะกล้าทำมันออกมาและหมอผีก็พบอีกว่าสาเหตุที่ลูกชายของเธอได้เสียชีวิตก็เพราะมีจินสองตัวได้มาช่วยกันผลักตู้ให้ล้มทับลูกชายของเธอเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างของพวกมันพอฮิกเรนได้ยินแบบนั้นเธอจึงถามกับหมอผีนะครับว่าใครที่เป็นคนทำแล้วทำไมถึงต้องมาทำกับเธอหมอผีก็บอกนะครับว่าป้าของเธอเป็นคนทำต่อมาฮิกเรนจึงรีบกลับมาหาแม่ที่บ้านแล้วถามกับแม่ว่าป้าของเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแม่ของเธอจึงตอบว่าป้าเซฮาได้ตายไปนานแล้วเธอถูกสามีของเธอฆ่าตายแถมลูกๆของเธอก็ถูกฆ่าตายตามไปด้วยเน็กมิเย่แม่ของเธอก็เล่าไปพร้อมกับร้องไห้ไปนะครับนั่นจึงทำให้ฮิกเรนไม่กล้าที่จะถามอะไรต่อจนถึงตอนเช้าฮิกเรนจึงได้ไปสืบหาบ้านของป้าเซฮาด้วยตัวของเธอเองและระหว่างทางเธอก็ได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งบังเอิญเด็กสาวคนนี้ก็ได้รู้จักบ้านของป้าเซฮานะครับแต่เธอก็บอกว่าอย่าไปที่บ้านหลังนั้นเด็ดขาดเพราะมันเป็นบ้านผีสิงที่นั่นมีแต่วิญญาณชั่วร้ายหมอผีก็ไม่สามารถช่วยคุณได้แต่ฮิกเรนก็ไม่สนนะครับเธอจึงได้ถามว่าบ้านหลังนั้นมันอยู่ที่ไหน เด็กสาวคนนั้นจึงบอกว่าให้คุณเดินตามถนนเส้นนี้ไปเมื่อถึงโบสถ์ที่ตั้งอยู่บ้านหลังนั้นก็อยู่ถัดจากโบสถ์ไปแค่นิดเดียวพอพูดจบเด็กสาวก็ได้เดินเข้าไปในบ้านแต่ขณะเดียวกันฮิกเรนก็เห็นว่ามีจินสองตัวได้เดินตามเด็กสาวคนนั้นไปด้วยต่อมาฮิกเรนก็ได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้ก็มีสภาพเก่าทรุดโทรมแถมบรรยากาศรอบๆข้างก็ดูวังเวงน่าขนดากลุกชะมัดเลยว่าไหมครับและพอฮิกเรนได้เดินเข้าไปข้างในบ้านจู่ๆประตูบ้านก็ได้ปิดเองนั่นจึงทำให้เธอตกใจมากๆและเธอก็เห็นนะครับว่าข้างในบ้านมันดูไม่ดีเสียเลยข้าวของได้พังเละเทะแถมมีข้อความอะไรบางอย่างได้เขียนอยู่ตรงกำแพงและจู่ๆก็มีเสียงของใครบางคนได้พูดออกมาจากในห้องนั่นจึงทำให้ฮิกเรนได้เดินเข้าไปดูหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่ามีผีสองตัวได้ยืนอยู่ที่ข้างหลังของเธอแต่เธอก็มองไม่เห็นเนื่องจากเธอกำลังโฟกัสไปที่รูปของใครบางคนและเธอก็คิดว่ารูปนี้ต้องเป็นรูปครอบครัวของป้าเซฮาแน่ๆเนื่องจากในรูปมีสมาชิกครบสี่คนพอดีขณะเดียวกันผ้าห่มที่เตียงนอนก็ได้ขยับเองนั่นจึงทำให้เธอได้เปิดมันออกดูปรากฏว่ามีตุ๊กตาที่น่ากลัวได้วางอยู่บนเตียงฮิกเรนก็ได้หยิบมันขึ้นมาดูนะครับและเธอก็ได้เอาตุ๊กตาตัวนี้เก็บเข้าไว้ในกระเป๋าสักพักก็มีผีผู้ชายได้พุ่งเข้ามาหลอกเธอเต็มๆนั่นจึงทำให้เธอได้รีบออกมาจากบ้านหลังนั้นทันทีพอเธอได้กลับมาถึงบ้านเธอจึงได้ถามกับแม่ของเธอว่ามีรูปของป้าเสหาบ้างไหมแม่ของเธอก็ได้เอาอัลบั้มรูปออกมาให้กับเธอดูนะครับและเธอก็ได้เห็นผู้หญิงในรูปซึ่งเป็นคนเดียวกันกับรูปถ่ายที่บ้านหลังนั้นนั่นจึงทำให้เธอมั่นใจว่าต้องเป็นป้าเสหาแน่ๆพอถึงกลางดึกเนกบีเยแม่ของฮิกรินก็ได้มาปลุกคุณยายที่ห้องเพื่อที่จะทำละหมาดตามเคยแต่จู่ๆก็มีเสียงของใครบางคนได้พูดออกมาจากข้างในตู้นั่นจึงทำให้พวกเธอเกิดอาการงงว่าใครมาพูดอยู่แถวนี้เนกมีเยจึงได้เดินไปเปิดตู้ออกดูปรากฏว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างในตู้นะครับแต่พอเธอได้ปิดตู้จู่ๆก็มีเสียงพูดดังขึ้นอีกครั้งนั่นจึงทำให้เนกมีเยได้เดินไปเปิดตู้ดูอีกรอบและสิ่งที่เธอได้เห็นก็เกือบทำให้เธอหัวใจวายตายเพราะเธอพบว่ามีผีสามตัวได้นั่งอยู่ข้างในของตู้ใบนั้นเนกมีเยจึงรีบปิดตู้ทันทีเช้าวันต่อมาฮิกเรนก็ได้ไปที่ทำงานของแอสนันนะครับเนื่องจากเธอติดต่อกับแอสนันไม่ได้แต่เธอก็พบเพียงเพื่อนร่วมงานของเขาและเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าแอสนันไม่ได้มาทำงานหลายวันแล้วและผมก็ติดต่อกับเขาไม่ได้เหมือนกันก็แน่นอนล่ะครับพวกเขาจะเจอแอสนันได้ยังไงเพราะว่าแอสนันได้ฆ่าตัวตายไปตั้งนานแล้วพอฮิกเรนได้กลับมาที่บ้านเธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอยู่ในห้องนั่นจึงทำให้เธอได้เดินเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นผีป้าเซฮาที่กำลังนั่งอยู่บนหลุมศพลูกของเธอแถมผีป้าเซฮาก็ได้ถือตุ๊กตาที่น่ากลัวตัวนั้นอีกด้วยพอฮิกเรนได้เห็นเธอจึงรีบวิ่งออกมาจากบ้านทันที ตัดฉากมาที่หมอผีคนเดิมนะครับตอนนี้ฮิกเรนก็ได้เอาตุ๊กตาตัวนั้นมาให้กับหมอผีเพื่อจะทำพิธีถอนคุณไสยและหมอผีก็พบว่าเรื่องราวทั้งหมดมันได้เกิดขึ้นจากตุ๊กตาตัวนี้จริงๆแต่คนที่ทำไม่ได้เจาะจงมาที่เธอแต่เจาะจงมาที่ครอบครัวของเธอมันจะส่งต่อกันไปเรื่อยๆและความชั่วร้ายอันนี้ก็จะตามรังควานพวกเธอไปทุกรุ่นและหมอผีก็ได้ถามกับเธอว่าเธอได้บอกเรื่องพวกนี้กับแม่ของเธอหรือยังฮิกเรนก็ตอบว่ายังไม่ได้บอกนะครับเนื่องจากพวกเธอมีอายุมากแล้วกลัวว่าพวกเธอจะตกใจนั่นจึงทำให้หมอผีได้บอกกับเธอให้รีบพาแม่มาพบกับเขาพอฮิกเรนได้เดินทางมาที่บ้านของแม่เธอกลับพบแค่คุณยายที่กำลังนั่งอยู่คนเดียวและดูเหมือนว่าคุณยายจะมีอาการหวาดกลัวอะไรบางอย่างฮิกเรนก็ได้ถามกับคุณยายนะครับว่าแม่ของเธอไปไหนนั่นจึงทำให้คุณยายของเธอได้เล่าความจริงอะไรบางอย่างให้กับเธอฟังคุณยายของเธอก็บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเน็กมิเยไม่ใช่แม่ของเธอและฉันก็ไม่ใช่คุณยายของเธออีกด้วยพอฮิกเรนได้ยินแบบนั้นเธอก็อึ้งมากๆทุกคนงงใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้ความจริงมันมีอยู่ว่าเน็กมิเยเธอมีครอบครัวอยู่แล้วและเธอก็คือลูกสะใภ้ของยายแก่คนนี้และเน็กมิเยก็ได้มีน้องสาวที่ชื่อว่าเซฮาและครอบครัวของเซฮาก็มีความสุขในการมีลูกที่น่ารักแต่กลับต่างกันกับเธอเนื่องจากเธอไม่สามารถมีลูกให้กับครอบครัวได้นั่นจึงทำให้เน็กมิเยได้ร่วมมือกับแม่ของสามีเพื่อจะทำการร้ายอะไรสักอย่างโดยเน็กมิเยก็ได้แอบทราบมาว่าลามาซานสามีของเซฮาเขาอยากจะได้ลูกชายเพิ่มอีกคนนั่นจึงทำให้เธอได้ไปเสนอว่าแม่สามีของเธอสามารถขอลูกชายให้กับเขาได้พอลามาซานได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้พาเซฮามาพบกับยายแก่คนนี้นะครับแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเพราะยายแก่คนนี้เธอไม่ได้ขอลูกชายให้กับพวกเขาแต่เธอได้ทำมนต์ดำใส่ครอบครัวของพวกเขาแทนโดยมนต์ดำอันนี้ได้ถูกฝังอยู่ในตุ๊กตาที่ทุกคนเห็นมันจะสร้างความชั่วร้ายให้กับครอบครัวของเซฮาจนอยู่มาคืนหนึ่งจู่ๆลามาซานก็เกิดอาการคลั่งฆ่าลูกของตัวเองจนตายทั้งสองคนแต่พอเขาจะมาฆ่าเซฮาเขากลับพบว่าเซฮากำลังทำละหมาดอยู่นั่นจึงทำให้เขามีสติปล่อยมีดทิ้งทันทีและด้วยความที่รู้สึกผิดนั่นจึงทำให้เขาได้จุดไฟเผาตัวเองจนตายเซฮาก็ได้มาเห็นเหตุการณ์พอดีนะครับเธอก็เสียใจมากๆจนผ่านไปหลายเดือนเซฮาก็ได้คลอดลูกและยายแก่กับเน็กมีเยก็ได้มาช่วยกันทำคลอดนะครับแต่พอพวกเธอได้ตัวของเด็กเน็กมีเยก็ได้เอาหมอนมาปิดที่ใบหน้าของเซฮาทันทีนั่นจึงทำให้เธอได้ขาดใจตายแต่ความลับก็ไม่มีในโลกสามีของเน็กมีเยก็ได้รู้ความจริงเขาจึงไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้การที่ไปฆ่าคนอื่นเพื่อจะขโมยเอาลูกมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนั่นจึงทำให้เขาได้เอาน้ำกรดสาดไปที่หน้าของแม่ตัวเองและสุดท้ายเขาก็ได้ฆ่าตัวตายในเวลาต่อมา ยายแก่กับเน็กมีเยจึงได้เอาเด็กคนนั้นมาเลี้ยงจนโตและเธอก็คือฮิกเรนนั่นเองครับพอฮิกเรนได้รู้ความจริงเธอก็ได้ตบไปที่หน้าของยายแก่และเธอก็ได้ตามหาฆาตกรที่ฆ่าแม่ของเธอแต่พอเธอได้เปิดประตูเข้าไปในห้องเธอก็ต้องตกใจมากๆเนื่องจากเธอได้เห็นเน็กมีเยได้นอนตายอยู่บนเตียงด้วยสภาพที่น่ากลัวใช่แล้วครับยายแก่คนนี้กล้าที่จะพูดความจริงก็เพราะเธอรู้แล้วว่ากรรมที่เธอได้ทำเอาไว้มันกำลังจะมาตามเอาชีวิตของเธออีกคนและหลังจากฮิกเลนได้กลับออกไปยายแก่คนนี้ก็ได้ถูกอะไรบางอย่างฆ่าตายนะครับและก่อนที่หนังจะจบหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าแอสนันได้มานั่งรอเธออยู่ที่โต๊ะอาหารแต่ข้างๆกันก็มีครอบครัวของเซฮาที่กำลังนั่งจ้องมองมาที่เธอเหมือนหนังจะบอกเป็นนัยยะว่าพวกเขาแค่มาทวงลูกชายกลับสู่ครอบครัวหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับหนังเรื่องนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมได้ดีความสยองของหนังก็โหดไม่ต่างกับภาคแรกแต่พล็อตเรื่องไม่ได้มีความต่อเนื่องกันแม้แต่น้อยและในภาคนี้ก็เป็นเรื่องราวบันทึกแห่งบาปถ้าไม่อยากตายอย่างทุกข์ทรมานอย่าไปเล่ลองเล่นของมนต์ดำและสำหรับคนที่ชอบหนังผีแบบ hardcore หนังเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผีช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยแหละครับเลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ